กับเรียนท่านพงษ์พิทักษ์ สิริเคนหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีสาขากุมภวาปีประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายประวิตร บุรินิตผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ โครงการอาชีวะอาสาเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้มอบหมายให้สถานศึกษาในสังกัดทั่วประเทศ จัดตั้งศูนย์อาชีวะอาสาตรวจสภาพรถในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สองร้อยห้าสิบ ศูนย์ ภายใต้คำขวัญการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุตูมใต้อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี ในการดำเนินงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากสำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานี สำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีสาขากุมภวาปี สถานีหลวงสามกองกำกับการสี่จังหวัดอุดรธานี เทศบาลตำบลปะโคเทศบาลตำบลพันดอน และหน่วยงานภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนฝึกอบรมเตรียมความพร้อมในเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์ให้กับ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ท่านนายก องค์การบริหารท่านนายกเทศมนตรีปะโค ท่านผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี และ ผู้แทนทาง ตำรวจทางหลวงทุกท่านนะครับ ผม มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเปิดโครงการ นะครับในปีนี้ นะฮะซึ่งโครงการ ลักษณะนี้ แต่ก่อนเราก็จะใช้คำว่า ตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน นะครับ
พวกเราชาวอาชีวศึกษา นำพาพัฒนาปวงชน สอนสร้างอาชีพทุกแห่งหน บริการชุมชนทั่วไทย ทุ่มเทพลังสร้างสรรค์ มุ่งมั่นจิตใจอดทน อาชีวะสร้างรายได้แก่ยากจน เพื่อไทยทุกคนรวมพลัง เหน็ดเหนื่อยเพียงใดใจคงมั่น ฝ่าฟันอุปสรรคที่มี ด้วยความรักศรัทธาสามัคคี สร้างศักดิ์ศรีการอาชีวะไทย พวกเรารักอาชีวศึกษา ศรัทธาปณิธานเปี่ยมล้น อาชีวะก้าวไกลสู่สากล